หลักสูตรเทคโนโลยีข้าวและผลิตภัณฑ์ และหลักสูตรเทคโนโลยีลำไยและผลิตภัณฑ์ เป็นหนึ่งในโครงการบ่มเพาะและพัฒนาอาชีพเชิงบูรณาการด้านเกษตรกรรม ภายใต้โครงการปฏิรูปหลักสูตรการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2556 ตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาหลักสูตรต่อเนื่อง 10 ปี ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งดำเนินการสร้างและพัฒนาหลักสูตร โดยเครือข่ายบริหารการวิจัยภาคเหนือตอนบน สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา สกอ. เพื่อให้เป็นทางเลือกกับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษา ในการนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ได้จากการศึกษาวิจัย จากมหาวิทยาลัย มาสร้างและพัฒนาหลักสูตร ใช้ร่วมกับโรงเรียนนำร่อง ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเชิงบูรณาการ ตลอดจนจัดการเรียนการสอนร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยและโรงเรียนนำร่อง รวมถึงการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ที่มีความพร้อม ด้วยความรู้ ทักษะ สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา หรือสามารถประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้จากท้องถิ่น สู่สากล บนพื้นฐานความรู้ด้านเทคโนโลยีข้าวและผลิตภัณฑ์ และเทคโนโลยีลำไยและผลิตภัณฑ์
ทางเครือข่ายได้ร่วมมือกับทางสกอ.ได้ดำเนินการสร้างและพัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยีข้าวและผลิตภัณฑ์และหลักสูตรเทคโนโลยีลำไยและผลิตภัณฑ์โดยมุ่งเน้นเพื่อที่จะข้อ 1 เพื่อการพัฒนาหลักสูตรดังกล่าว ให้กับโรงเรียนในพื้นที่เขตการศึกษาสพม. 35 และ 37 เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ ข้อ 2 ก็ทำให้เกิดการพัฒนาครูผู้สอน ให้มีทักษะและความสามารถในการจัดการกระบวนการเรียนรู้แก่ผู้เรียนทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ข้อ 3 อีกทั้งยังส่งผลในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนด้านเทคโนโลยีข้าวและ พัฒนาหลักสูตรเทคโนโลยีลำไยและผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างรายได้ในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรม 4. ก็มีการพัฒนาในผู้เรียนให้มีทักษะในเรื่องของวิชาการ เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา ในสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง เช่น สาขาเกษตรศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว และสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารเป็นต้น และที่สำคัญข้อ 5 เราคาดหวังว่าผู้เรียนที่ได้รับการพัฒนาทักษะในเรื่องขององค์ความรู้นั้น สามารถที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครองและชุมชนได้
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการเขลางนครค่ะ
ที่ประทับใจนะคะในหลักสูตรข้าวก็คือเราได้รับความรู้หลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับข้าวที่แบบว่าอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่าข้าวอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่น การปลูกการดำนาหรือว่าแม้แต่พันธุศาสตร์ข้าวอะค่ะที่เป็นสิ่งลึก ๆ ที่แบบเราเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ชอบการที่ได้ลงปลูกข้าวในทุก ๆ ปีค่ะของโรงเรียน เพราะว่าเพิ่มความสามัคคีของ นักเรียนในโรงเรียนด้วยค่ะ
ความเป็นมาของโครงการนี้นะครับ เดิมที โรงเรียนเราเนื่องจากมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด 250 ไร่นะครับ ทางโรงเรียนก็ได้หารือร่วมกันหลายฝ่าย ก็มีความเห็นร่วมกันว่าน่าจะเกิดประโยชน์เพราะไหนๆเราก็ได้ลงมือทำอยู่แล้ว จึงเป็นที่มาหนึ่งที่เขาอาจจะเข้าร่วมโครงการนี้ แล้วสืบเนื่องไปอีกคือเด็กได้ไปใช้จริง เพราะเด็กที่นี่เราเน้นเรื่องทักษะชีวิต แล้วตอนนี้ที่สำคัญก็คือท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้ราชการจังหวัด ท่านผู้ใหญ่ในจังหวัดนั้นท่านมาเห็นเราทำปั๊บก็ดีใจ ก็อยากให้เราได้ส่งเสริม แล้วก็จะทำให้โครงการนี้ไม่ลืมเง่าของวัฒนธรรมของคนเหนือเราครับ
ในฐานะที่เป็นวิชาสังคมศึกษา จะได้รับผิดชอบเกี่ยวกับพิธีกรรมต่างๆ ก็เลยใช้ช่วงเวลาเนี้ยเชิญปราชญ์ชาวบ้าน มาสอนกิจกรรมบูรณาการปลูกวันแม่เก็บวันพ่อให้นักเรียน โดยไปเชิญปราชญ์ชาวบ้าน คนหนึ่งครับ พอดีว่าปราชญ์ชาวบ้านคนนี้เนี่ยเขามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับประเพณีหรือพิธีกรรมทางด้านการปลูกข้าวมากที่สุด คือเป็น คนที่เขาเคยบวชเรียนมาแล้วครับเราก็เลยได้ครบตามหลักสูตร คือมีทั้งประเพณีขึ้นเท้าทั้งสี่ มีทั้งเอาขวัญควาย มีทั้งการแหกนานะครับ พอถึงเวลากิจกรรมบูรณาการจริงๆ เราก็พาเด็ก มาท้องนาที่โรงเรียนเรามีอยู่แล้วนะครับให้เด็กได้ว่าวิชาเหล่านี้มันไม่ใช่แต่วิชาทำนาอย่างเดียว มันเป็นวิชาความรู้ ของชาวบ้านด้วยของผู้ปกครองด้วย ที่ครูภูมิใจมากที่สุดก็คือครูได้ เขาเรียกว่า ผู้ปกครองเปลี่ยน มาไม่ดูถูกอาชีพของตนเองอาชีพชาวนาเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
การทำนาเทคนิคการทำนา จาก เปรียบเทียบจากที่ชาวบ้านเขาทำตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วก็ ในสมัยใหม่ยุคสมัยใหม่ที่สามารถใช้ เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาเพิ่มเพื่อให้ได้ผลผลิตให้ได้ข้าวที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นเรื่องหลักสูตร ที่มันเป็นวิชาการเราก็เสริมใส่เข้าไปถือว่านักเรียนก็ได้รับประสบการณ์โดยตรงครับ
นะในโครงการที่เด็กทำคือโครงการทำไอศกรีม และก็น้ำข้าวกล้องงอก ซึ่งเป็นการแปรรูปนะผลิตภัณฑ์ข้าวนะมีความภาคภูมิใจมากในผลงานของนักเรียน เพราะเด็กได้ เรียนรู้ทุกกระบวนการนะมีการแสวงหาความรู้นะทั้งในและก็นอกโรงเรียน โดยเฉพาะแหล่งประกอบการนะสถานราชการ แล้วเขาก็มาทำนะพอทำก็เกิดชิ้นงานผลงาน ซึ่งชิ้นงานและผลงานของนักเรียนเนี่ยก็ได้นำแสดงในงานต่างๆ หลายงาน เด็กก็มีความภาคภูมิใจนะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นงานนักเรียนเขาก็ภูมิใจ แล้วก็ตัวเองก็มีความมั่นใจในการที่จะพัฒนางานต่อไปให้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคมค่ะ
จากการที่เราได้ไปเรียนรู้มา ถ้าพ่อแม่เราแก่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ดูแลต้นลำไยที่ มีอยู่ เราก็ดูแลแทนพ่อแม่ของเราได้ค่ะ
เป็นโอกาสดีสำหรับโรงเรียนของเรานะครับที่ได้มาเข้าร่วมโครงการนี้ เนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จัดการเรียนรู้ให้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของนักเรียนอย่างแท้จริงนะครับ ด้วยโรงเรียนน้ำดิบวิทยาคมนั้นเป็นโรงเรียนที่ แวดล้อมด้วยชุมชนที่ประกอบอาชีพในการทำลำไยซึ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับ จึงเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นโอกาสดีของโรงเรียนของเราที่ได้ร่วมโครงการนี้ครับ สำหรับหลักสูตรลำไยที่เราทำในขั้นตอนนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับที่เราจะได้รับการพัฒนาเด็กๆไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เราพยายามที่จะเอาหลักสูตรเข้าสู่วิถีชีวิต แล้วก็นำวิทยากรท้องถิ่นเข้ามาร่วมของเราอย่างแท้จริงนะครับ รวมทั้งสถานการแหล่งเรียนรู้ของเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้ที่พวกเราได้ ร่วมมือกับชุมชนนะครับ เพื่อพัฒนาเด็กโดยตรง
ตอนนี้ปัญหาของเกษตรกรแถบนี้ก็คือลำไยเนี่ย ราคาตกต่ำถ้าเป็นจัมโบ้เนี่ย ก็จะราคาสูงมาก ถ้าเกรดรองลงมาราคาต่ำนี่ต้องก็มีความต้องการว่าอยากจะให้นักเรียนและผู้ปกครองเนี่ยทำลำไยให้ ในจัมโบ้เยอะๆก็เลยนำหลักสูตรมาสู่โรงเรียน ตอนนี้เราก็ทำขนมหลายอย่างกับลำไย มีน้ำพริกเผาลำไยก็จะนำไปประกวด แล้วก็นำไปเป็นยี่ห้อ ที่นักเรียนได้มีรายได้ระหว่างเรียนเพิ่มผลผลิตลำไยนะครับ ก็พยายามจะแปรรูปลำไยต่างๆนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีหลักสูตรลำไยมาเนาะครูก็จะสอนของลักษณะวิชาของครูเป็นวิชาที่มีปฏิบัติเนาะเน้นทักษะกระบวนการทำงานของครูเนี่ยก็ใช้วิธีสอนโดยที่ให้เด็กรู้ทฤษฎีก่อน พอทฤษฎีเสร็จครูก็จะให้เด็กลงมือทำเนาะก็คือมันเป็นวิชาที่เด็กต้องทำเพื่อเกิดทักษะเนาะพอหลักสูตรลำไยมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย โดยที่ครูไม่ได้เป็นครูที่เป็นครูเกษตรเนาะแล้วก็ไม่ความรู้ที่ครูมีจากวิชาลำไยนี่ก็คือลำไยเนี่ยหมายความว่าครูเนี่ย เป็นครูสวนด้วย เป็นครูสอนด้วยเป็นครูสวนด้วยก็คือมีสวนตัวเอง ที่ลงลำไยเนาะพอเอาหลักสูตรเข้ามาปุ๊บเนี่ยครูก็สนใจ เนาะคือหมายความว่านอกจากจะพัฒนาตัวเองแล้วเนาะก็สามารถไปพัฒนานักเรียนด้วยจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่อยากให้มีแค่โรงเรียนน้ำดิบวิทยาคม คือในละแวกชุมชนในจังหวัดลำพูนเนาะ มันเป็นแหล่งของพืชเศรษฐกิจมันเป็นลำไยอะเนาะก็คืออยากให้ มีหลายโรงเรียนที่เข้ามาร่วมในโครงการเพราะมันเป็นประโยชน์กับนักเรียนเป็นประโยชน์กับโรงเรียนเป็นประโยชน์กับชุมชน เนาะอยากให้มีลักษณะนี้ค่ะเยอะๆโรงเรียนขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆเหมือนกับมีเครือข่ายไปเรื่อยๆ นะ